สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการตุ้มโฮมครับกับผมกิตติสิงหาปัตย์ครับ
หมอแพทย์ปรัสวีแสงชาติค่ะ พ้อกับเฮาสองคนคู่มื้อจันทร์ฮอดวันศุกร์นะคะ5:30ฮอด6 โมงแลงก่อนเคารพธงชาติค่ะ
ครับก็เป็นเวลาดีๆที่พ่อแม่พี่น้อง
ตุ้มโฮม
รอคอยมาเป็นเวลาตุ้มโฮม
แม่นเวลาตุ้มโฮมค่ะ
นะครับ ครับช่วง ตั้งกับมดหนาวมาฮอดนาฮอนแล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มตกมาหมอแพทย์
ฮ้อน ฮ้อนแล้วเด้ โอ้อีหลีค่ะ
เมื่อที่อ้ายไปหน้านี่โอ้กำลังที่กลับกรุงเทพฝนเทลงมา
แม่นบ่ โอ้ยตายแล้วกำลังซุ่มตัวนี้
แล้ว มันก็ทำให้เอ้า ดินก็ซุ่มซึมขึ้นมาเขาเอิ้นว่าฝนมาอัน สะดอกบกม่วง
โอ
แต่ว่าม่วงมันก็ติดไประยะหนึ่งแหละแต่ว่ามันมีพวกโรคล่าโรคอย่างการมีฝนตกลงมามันก็ทำความสะอาด
้ ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ ตุ้มโฮมเฮาก็ยังเป็นช่วงที่ว่าเฮาพยายามหา วิถีชีวิตของคนที่ว่าอาชีพนะครับเพราะมันเป็นหน้าแล้งนะให้เป็นประโยชน์กับพี่น้อง
ค่ะ แม่ อา
หลายที่สุดแหละครับเพราะว่าช่วงนี้ไอ้ประเพณีอีหยังบุญต่างๆก็เริ่มซาลงมาพอที่เข้าหน้าหน้า
ค่ะ อา เขาก็สิเฮ็ดนากันช่วงนี้
นะแหละ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ไปเบิ่งการสู่ชีวิตการปรับเปลี่ยนชีวิตนะครับเป็นตัวอย่างเล็กๆแต่ว่าอาจจะให้
อา ค่ะ
ไอ้แนวคิดมี ไอ้ ตัวอย่างของเพื่อนเปลี่ยนอาชีพ
ค่ะ อืม
จากที่เคยเป็นลูกจ้างโรงงานปั่นโอ่ง
ค่ะ ลูกจ้างปันองค์
มาเฮ็ดธุรกิจเตาถ่าน
อ๋อ
มาเฮ็ดเป็นของเจ้าของสร้างรายได้
ค่ะ
เพิ่นอยู่สารคามเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ
ของหมอแพทย์ของหมอแพทย์เนี่ยก็เป็นอยู่ในเรื่องเกษตร
ครับ
จังหวัดเลยเนี่ยเขาปลูกอ้ายปลูกบักแมคคาเดเมีย
อ้ายเพิ่งเห็นตอนที่ว่าอ้ายไปงานเกษตรอีสานเห็นบ่ที่ว่าอ้ายไปเบิ่งว่าจังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งผลิตภัณฑ์เด่นๆน่ะนะ
อา เลยเป็นแมคคาเดเมียแม่นบ่
จังหวัดเลยนี่มีอันนี้
แล้วมูลค่าบักหลายเดี๋ยวสิเว้าให้ฟังตอนนี้เขาเตรียมขยายพื้นที่อีก1,000ไร่
บ่มันน้อยๆ เป็นพันๆล้าน
ใช่
หมอแพทย์
นั่นบอกเขาอีกแล้ว
อันนี้สำคัญเลยครับพี่น้อง
แม่นเป็นพันล้านเดี๋ยวสิเว้าให้ฟัง
ที่เฮากินแมคคาเดเมียอยู่นี่
บ่แม่นของต่างประเทศแม่นบ่
บ่แม่นซื้อมาจากเมืองนอกเนี่ยเมืองเลยนี่เป็นพันกว่าล้านบาท
อยู่เลย แม่นนะคะ
นะครับแล้วก็พลาดบ่ได้ครับมื้อนี้ วงการพระเครื่องหมอแพทย์มีพระนี่ยังห้อยกับเขาบ่
แล้ว บ่มีมีแต่มีอ้ายให้
นี่แหละวงการบางวงการนี่เฮาบ่เคยฮู้ว่าเขามีอย่างแบบใดนี่
แม่นค่ะ
เป็นวงการที่โอ้
มันเป็นวงการเฉพาะเนาะอ้ายเนาะ
เฮาคิดบ่ถึงว่าโอ้โหมันเป็นมีผลต่อเศรษฐกิจ
อา ค่ะ
มหาศาลมีเซียนพระเกิดขึ้นมีการได้เงินไปบำรุทำนุมีทำนุบำรุง
แล้ว ศาสนาและวัด
วัดว่าอารามนะครับบ่แม่นความเชื่องมงายนะครับแต่ว่าเป็นอาศัยจากพื้นฐานความเชื่อทางพระพุทธศาสนาเฮา
อาค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปสู่วงการพระเครื่องอ้ายก็เลยไป
อา
ตลาด พระเครื่องของชมรม อนุรักษ์ พระเครื่องเมืองขอนแก่น
อา
ใหญ่ที่สุดนอกกรุงเทพ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำเดี๋ยวสิไปเบิ่งนำ
ใหญ่ที่สุดไปเบื้องหน้า
สุดท้ายเนาะอยู่ดีมีแรงอะ
ครับ
กะ ช่วง ช่วงหน้าหน้าบางคนอาจจะบ่ได้ดูแลตัวเอง
ครับ
ก็เลยมาบอกว่า อาหารควรเลี่ยงเลี่ยงบ่แม่นว่าบ่ให้กิน อย่ากินหลายๆ
หลีกเลี่ยง
มันสิกลายเป็นมะเร็งจังซี่ดีกว่า
ครับ
เดี๋ยวสิมาบอกวิธีการนะคะ
ครับมะเร็งก็เป็นโรคที่เกิดขึ้นนับมือสิหลายหลายกันเกิดพี่น้องครับนะฮะไปเบิ่ง
เรามีหยังแหน่ หลาย แม่นอ่ะ เริ่มต้นเลยอ้าย
จากลูกจ้างโรงงานปั่นโอ่งสู่เจ้าของธุรกิจเตาถ่านครับ
ค่ะ โอ้
สองสามีภรรยาเพิ่นอยู่มหาสารคามเป็นตัวอย่างของ การหันหลังให้กับชีวิตลูกจ้าง
ค่ะ
มาเป็นเจ้าของกิจการเองแม้ว่าสิเป็นกิจการบ่ใหญ่บ่โตแต่ว่าการเลี้ยงชีวิตได้ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับอยู่โรงเลื่อนกลางบ้าน
ค่ะ
ของบ้านหลังหนึ่งอยู่บ้านศรีนวลตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามนะครับถ้าไปแท้ๆนั้นก็สิได้ยินเสียงขยับแม่พิมพ์เสียงขูดปูน
ค่ะ
เสียงพูดคุยกันของสองสามีภรรยาเพิ่นนี่เพราะว่าเพิ่นกำลังเร่งมือผลิตเตาอั้งโล่
เตาอังโล่ ละ
เพิ่นชื่อว่าขุนแผนท่องจันดา
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นอายุ56แล้วครับเคยเป็นลูกจ้างของโรงงานปั่นโอ่งอยู่ขอนแก่นมาก่อนพออายุหลายขึ้นก็งานก็เริ่มน้อยลงเพิ่นก็เลยตัดสินใจกลับบ้านเกิดจากขอนแก่นไปสารคามไปเริ่มต้นใหม่เรียนรู้วิถีชีวิตการทำเตาเศรษฐกิจแล้วก็ลงมือเฮ็ดเองที่บ้านนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
การเฮ็ดเตาก็เริ่มจากการผสมปูนซีเมนต์มีทรายมีหิน
ค่ะ
เราก็เทลงแม่พิมพ์แล้วก็ใส่ลวดลงไปเสริมความแข็งแรงจากเงินลงทุนเพิ่น500เพิ่นผลิตเตาได้24ใบ24ใบนี่ขายได้ 1,500 ก็แปลว่ากำไรก็เป็นพันราคาเตาเนี่ยบ่แพงได้หมอแพร่50 บาทถึง70 บาทเท่านั้นได้เพิ่นขายอ่ะ
อ๋อ
ก็เป็นการสร้างรายได้ที่มั่นคงเบิ่งนะครับฝีมือเพิ่นบ่มันธรรมดา
แม่นเนาะ
เขาเห็นเตาอั้งโล่ไปขายอยู่นี่แหละครับมาจากฝีมือเพิ่น
โอ้ แถวสารคามก็
นี่ครับเป็นตัวอย่างครับถึงบอกว่า มันมีช่องว่างมันมีช่องทางอยู่ทั่วไปหมอแพทย์
เนาะ แม่นค่ะ ตั้งแต่เฮ็ดตุ้มโฮมมายังว่าหมอแพทย์ก็ว่า
ครับ
บางอย่างเนี่ย
ครับ
บ่คิดว่ามันสิทำเงิน มันก็ทำเงิน
ถ้าเฮาอยู่ซื่อๆนั่งเรียน
แม่นค่ะ
มันก็บ่ได้แม่นไหมล่ะนี่เพิ่นก็ฮู้จักวิธีการเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่นเอง
แม่น เห็นหลายอาชีพแล้ว ได้หลายไอเดียได้อ้าย
บ่ต้องบ่ได้เป็นลูกจ้างนะเฮ็ดเจ้าของเองเอาไปเบิ่ง
เอาล่ะ บาดนี้หมอแพทย์สิพาไปยโสเดี๋ยวบัดนี้ค่ะ
ครับ ครับ
อำเภอนาเวียง เอาบ่เว้าผิดบ้านนาเวียงอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเนี่ย
ครับ ครับ
เขาเลือกปลูกถั่วลิสงไอ้เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าแล้ง แล้วมันก็ใส่
ถั่วลิสงบ้านเฮาเอิ้นถั่วหยัง
ถั่วลิสงอะก็ถั่วลิสงไง
โอ้โห
บ่แม่นบ่
สอบตกได้นี่ หมอแพทย์เป็นคนยโสบ่ฮู้จักถั่ว
ถั่วลิสงอ่ะก็ถั่วลิส
บักถั่วดิน
โอ้โอ้โอ้แม่น
โอ้ย
<laughs> เออถั่วดินอีหลี
พี่น้องเบิ่งอยู่ทางบ้านเบิ่งเด้อครับว่าไผบ้านนอกแท้
หมอแพทย์ลืม
หมอแพทย์นี่โอ้อยู่ยโสบ่ฮู้จักบักถั่วดิน
<laughs> อ้ายนั่นล่ะพาหมอแพทย์เข้ากรุงเทพหลายมื้อ
ถั่วลิสงเป็นภาษากลางเรียกถั่วลิสง
อะ โอ้ยบอกถั่วดินขึ้นพ่อแล้ว
อีสานเรียกถั่วดินเพราะมันอยู่ในดิน
ถั่วดินค่ะ อ๋อ
พูดกัน แบบซื่อๆตรงๆ
ค่ะ
ถั่วอยู่ในดินก็เรียกถั่วดิน
ถั่วดิน
เออเอาต่อ
โอเคบักถั่วดินถั่วดินพี่น้องนะเฮาเอิ้นเฮาเพิ่นเลือกปลูกบักถั่วดินนะเพราะว่ามันใส่น้ำน้อย
ครับ อืม
ลงทุนหน่อยพร้อมได้ราคาดี
อืม
มันก็เลยเฮ็ดให้ปลาทุ่งไอปลาบุงปลาทามเนี่ยได้ปลูกถั่วลิสงเป็นแหล่งสำคัญแห่งใหม่ไปเบิ่งอยู่ยโสบ้านหมอแพทย์เด้อ
อ่า ครับ อ้าว ครับ ครับครับ
นี่ค่ะในช่วงหน้าแล้งเนี่ยชาวบ้านหลายครอบครัวอยู่บ้านนาเวียง
โอ้
ตำบลกู้จานไอ
ครับ
อำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเนาะ
ครับ
เนี่ยเพิ่นก็พากันปลูกบักถั่วลิสงหรือบักถั่วดินเฮานี่ล่ะ
ครับ
อยู่ป่าบุงป่าทามอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเนี่ยล่ะค่ะปกติมันสิเป็นพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซากมันก็เลยบ่สามารถเฮ็ดเกษตรอีหยังได้แม่ไอแต่ว่าช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งเพิ่นก็เลยเหมาะกับการปลูกบักถั่วดินหรือถั่วลิสงเนี่ยล่ะค่ะเพราะว่ามันใส่น้ำหน่อยเนาะชาวบ้านเนี่ยเขาใส่พื้นที่ประมาณ
มันถูกน้ำท่วมตลอดครับ ครับ
3-5 ไร่ต่อคนผู้หนึ่งได้ไอ มันก็เลยเฮ็ดให้แปลงปลูกผักได้รับการดูแลแบบใกล้ชิดและอย่างดี
ครับครับ
เทิงเสียหญ้าแล้วก็ใส่ปุ๋ยก็เลยเฮ็ดให้บักถั่วดินเจริญเติบโตได้ดีเนาะ
อืม
ในขณะเดียวกันเด้มีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อมก็มาซอยเบิงซอยติดตั้งระบบการกระจายน้ำพร้อม
โอ้มาตรฐานเลยครับ
มาตรฐานด้วยใช้พลังงานแสงอาทิตย์นะคะเพื่อให้การปลูกถั่วลิสงหรือบักถั่วดินเฮานี่มีประสิทธิภาพมากขึ้นเนาะ
ครับครับ ครับ
เริ่มต้นลงทุนคือเก่า 3,000 บาทต่อไร่ไอ
อืม
เก็บผลผลิตได้ประมาณ 270 ถึง 300 กิโลกรัมโดยฟักสดนี่โลละ 40 บาทได้
ครับ
ฟักแห้ง55 บาทแล้วก็ถ้านำไปแปรรูปเป็นถั่วคั่วก็สิขายได้ราคาขึ้นมาอีก
ครับ
โลละ100เนาะก็เลยเห็นให้ชาวบ้านปลูกถั่วลิสงมีรายได้บ่ต่ำกว่า10,000 บาทต่อไร่
นี่แหละครับบ่แม่นทุกคนที่เฮ็ดแบบเพิ่นได้หมอแพทย์มันเป็นอยู่กับ
บ่ค่ะ
ความกล้าในการตัดสินใจ
แม่นบ่
เรื่องเกษตรนี่ผมไปเฮ็ดเองผมรู้เลยว่าถ้าบ่มันเฮาลองผิดลองถูกหรือว่าอาจทดลองไปก่อนแต่ว่ามันก็บ่เป็นทุกคนที่ได้กล้าตัดสินใจเคยเฮ็ดหยังก็เฮ็ดอยู่แบบนั้น
แม่น อ้ายไม่ได้ปลูกบักถั่วดินอยู่บ่ค่ะ
มันดินดินเหนียว
อ๋อบ่ได้
ดินเหนียวปลูกแล้วมันสิไอ้ ถั่วดินนี่มันสิลดแท่งลงไปในดินบ่ได้
บ่ได้อ๋อเพราะมันต้องเป็นสุๆจักหน่อย
มันต้องดินทรายแบบเพิ่นเนี่ย ต้องดินทรายครับอ่ะช่วงนี้เฮาพักคู่หนึ่งนะครับ
ค่ะ
ช่วงหน้าสิพาไปตลาดพระ
อ่า
ใหญ่ที่สุดในอีสานใหญ่ที่สุด ในประเทศไทยรองจากกรุงเทพในนี้เจ้าของตลาดเพิ่นวานะประธานชมรมพระเครื่องเพิ่นวาใหญ่อีหลีแล้วก็มีเสี้ยนพาไปทั่วประเทศเอาเท่าล่ากันด้วยช่วงที่สองนี่ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ นี่เขาไปชมคลิปสนุกสนุกจะเข้า
ของช่องพ่อใหญ่วาพ่อใหญ่วา
พ่อใหญ่ว่า พ่อใหญ่ว่า
เพิ่นไปเบิ่งเพิ่นบอก
มิตรประสันเรื่องมิตร
เรื่องมิตรเป็นมิตรแบบไหนครับ
ที่เป็นมิตรบ่ <laughs> ไปเบิ่งค่ะ
มื้อนี้พญาว่ามานั่งข้างหน่วยบักมี่ซึ่งบ่ได้เกี่ยวหยังเลยกับคอนเทนต์มื้อนี้ มื้อนี้พญาว่าอยากจะมาแบ่งปันจากประสบการณ์การที่ผ่านชีวิตมาหลายปี หลายผู้หลายคนในที่นี้อาจจะยังบ่เคยเข้าใจบ่เคยรู้ว่ามิตรแท้เป็นจั่งใด มิตรจริงเป็นจั่งใดพญาว่าสิมาแบ่งปันให้สังเกตให้เบิ่งว่าอันใดมิตรแท้ว่าอันใดมิตรจริง มิตรแท้มิตรจริง สังเกตง่ายเด้อพี่น้องเด้อให้สังเกตจังซี่ มิตรแท้นี่มันสิมิดซีรี แต่ถ้าหากว่ามิดแล้วยังมีเสียงเล็ดลอดออกมา มีอิมีแอะ แสดงว่าอันนั้นไม่ใช่มิตรแท้ และก็ไม่ใช่มิตรสิริ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที
หมู่เฮาชาวอีสานเด้อมาตุ้มโฮม
แอทแทค อีซี่
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของตุ้มโฮมค่ะ
ครับช่วงนี้
เฮาสิไปเบิ่งตลาดพระเครื่องแม่นบ่
ครับอย่างที่
ค่ะ
เฮาเกริ่นกันไว้ช่วงแรกหมอแพร
ค่ะ
อ้ายเองก็เพิ่งมาสนใจวงการพระเครื่องเพราะว่าอีหยัง
เพราะว่าหยัง
เพราะว่าบ๊อบตุ้มโฮม
ไอ้บ๊อบแม่นบ่ <laughs> พาเข้าวงการ
บ๊อบตุ้มโฮม ห รือบ๊อบเนี่ยเซียนในภาษาเซียนพอเป็นเซียนรุ่นใหม่
ค่ะ
บ๊อบบางเลนเพราะว่าแกเป็นคนบางเลนนครปฐมกำลังสนใจวงการพระเครื่องบ๊อบอลงกรณ์นี่เป็นบก.ข่าวสามมิติ
บ๊อบบังเลย อ๋อ อ๋อค่ะ
แล้วก็มาเป็น ผู้รับผิดชอบตุ้มโฮมมาคือกันนี่แหละมา
ค่ะ
แนะนำชักผ้าผม
ไปเข้าวงการ
บอกไอ้ลี่ ไปรู้จักกับพระไปส่องพระเบิ้งพระ
ค่ะ
ไอ้ก็เพิ่งรู้ว่าโอ้วงการพระเครื่องนี่มันไม่ธรรมดาหมอแพทย์
ค่ะ
เพราะเครื่องที่พ่อแม่ก็เคยได้ยินเนาะหายากๆราคาเป็นร้อยล้านเป็นร้อยล้าน
ค่ะ เป็นล้านอ๋อร้อยล้านค่ะ
ร้อยก็ล้านก็มี
ค่ะ
นะครับแต่ว่า
หมู่หนูอ่ะที่เป็นหมออะค่ะก็เป็นเซียนพระไหมตอนแรกก็มึงเฮ็ดหยังของมันอะแต่ว่าหมอแพทย์เข้าใจแล้วตั้งแต่เห็นไอ้
เป็นวงการที่ในทางเศรษฐกิจก็มีส่วนส่งเสริมเศรษฐกิจ
ค่ะ ค่ะ
ได้วงการศาสนากับมีส่วนในการทำนุบำรุงของวัดว่าอารามต่างๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อ้ายได้กลับไปขอนแก่นก็เลยไปเบิง
ค่ะ ตลาด
ตลาดพระเครื่องของชมรมอนุรักษ์พระเครื่องขอนแก่นเพิ่งเปิดใหม่ล่าสุด
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
ใหญ่โตเพราะว่าสองฝั่งนี่เป็นลานพระที่ถาวรอยู่ตรงกลางเป็นตลาดจรที่ผู้ใดมีแผงพระมาว่างเพื่อนบอกว่าใหญ่ที่สุดรองจากกรุงเทพ
มีคนมาวาง ค่ะ
มองนี้นะครับ ไปเบิ่งครับว่าพระยอดนิยมอันดับ 1-5 ของภาคอีสาน มีอีหยัง
เป็นอีหยังแน่
ในเป็น 1-5 สมัยเก่าด้วยนะแล้ว 1-5 สมัยใหม่
อ๋อ โอ้เป็นตาแพงเนาะ
ไปเบิ่งครับพี่น้องว่าเซียนพระเพิ่นจัดอันดับ
<chuckles>
1-5 มีพระอย่างแน่ครับไปเบิ่งครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องครับเมื่อนี้ผมมาอยู่ชมรมอนุรักษ์พระเครื่องเมืองขอนแก่นเพิ่งเปิดเป็นมือแรกอยู่เมืองขอนแก่นเรียกว่าตลาดพระเครื่องที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานสิเห็นว่ามีลานมีแผงเต็มไปเบิดครับมาจากทั่วประเทศก็ว่าได้
ทั่วประเทศ ครับทั่วประเทศ
แม่นบอกครับผมอยู่กับเสียตงเพิ่นเป็นประธานบริหารของชมรมอนุรักษ์พระเครื่องขอนแก่นเสียตงสวัสดีครับ
แจ้ง ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้วงการพระเครื่องในภาคอีสานเฮานี่สถานะเป็นยังไงเฟื่องฟูหรือว่าเป็นยังไงแน่ทุกเมื่อนี่ครับ
ก็ตอนนี้ก็ถือว่า ขับเคลื่อนให้เศรษฐกิจภาคอีสานนี่ถือว่ายังดีครับบ่คือยังภาคอื่นเนี่ยอีสานนี่อาจจะเป็นการปลูกฝังครูบาอาจารย์สมัยก่อนสมัยโบราณ
อ๋อ ครับ
เพิ่นดังอยู่แล้วแล้วติดบอร์ดอยู่แล้วการราคาก็ยังบ่ทันตก แล้วก็ยังเป็นที่ใฝ่หา
อ๋อ ครับ
หลุดมาเมื่อใดก็นั่นคือเป็นเงินเลย เพราะฉะนั้นอีสานตอนนี้ก็ยังคือ
ครับ ครับ
รวมทั้งเกจิใหม่ๆที่
ครับ
กำลังโด่งดังอยู่ตอนนี้ก็ถือว่า ปีที่แล้วถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทยเลย
โอ้
หลวงปู่มหาศิลา
ครับ
อันนี้ดังดังจนหาหยังขายก็สิบ่มี
ครับ
คนรวยเป็นร้อยๆล้านก็ย้อนหลวงปู่ศิลาเพราะฉะนั้นอีสานก็ยังคือคืน ซึ่งแตกต่างจากภาคอื่นอยู่ครับ
ครับเอาถ้าผมเป็นคนที่เพิ่งสนใจเขาบอกเป็นเซียนพระเนาะ
ครับ
เป็นคนที่สนใจอยากได้หลวงพ่อหรือเหรียญนี่ไปบูชาห้อยข้อ จักเหรียญหนึ่งสิเขาสิมาพระนี่เต็มไปหมดเนี่ยเขาบอกว่าอันใดแท้อันใดปลอมอันใดควรบ่ควรนี่เสียตรงมีคำแนะนำจากไหนสำหรับผู้ที่มาใหม่เลย
ถ้าคนที่มาใหม่ถ้ามาศึกษานะครับมาศึกษามาซื้อมาบูชาถ้าอยากได้หลวงพ่ออะไรถ้ายังบ่มีความรู้
ครับ ครับ
ก็ ทุกห้อง ของสมาชิกของตลาด ก็ถือว่าเป็นศูนย์เป็นห้องพระที่มาตรฐาน
มาตรฐานแล้ว
ครับรับประกัน
รับประกัน
ครับเก้ก็คืนเงินเต็มอยู่นี่เพราะมันเป็นกฎระเบียบของชมรม
อ๋อ
ขายต้องขายแท้เท่านั้น
ห้ามเอาพระเก้มา
ครับ
เซา แต่ว่าพระมันเกิดที่มีรุ่นถูกรุ่นแพงไปแต่ว่ารับประกันว่าของแท้
ครับ ครับ ครับรับประกันของแท้เป็นศูนย์พระเครื่องที่มาตรฐานที่สุดในภาคอีสานและใหญ่ที่สุดในภาคอีสาน
อ๋อ ชมรมจะมีสองส่วนส่วนหนึ่งที่เป็นแผงแบบว่าอยู่ในห้องแบบนี้เนาะ
ครับห้อง
ห้องพระแบบมาตรฐานเลยไงแล้วอยู่ตรงกลางนี่สิเป็นแผง
ครับ เป็นแผง ครับที่มา
ขาจรๆมา
ครับ
อ๋อสมมติว่าผมมีพระดูแลพ่อแม่เพิ่นสะสมมาผมอยากเอามาให้เช่าผมก็ว่างได้
ฟรีมาตลอด ครับ
โอ้ดีดีคนก็อยากรู้เนาะว่าสมัยนี้เนี่ยพระที่ว่ายอดนิยมของทางอีสานเฮารุ่นเก่าตอนนี้หาอันดับนี่ใน1 ถึง 5มีหลวงพ่อมีผู้ใดเนี่ย
มีพระอาจารย์ฝันอาจารย์โลสกลนคร
สกลนคร
ครับ หลวงปู่ขาวอานาลโยอุดร
อุดร
ครับหลวงปู่ชอบ
หลวงปู่ชอบ
ฐานะสโม
ครับ
เมืองเลย
อยู่เมืองเลย
ครับแล้วก็มีหลวงปู่ผางจิตตพุทโธขอนแก่น
ขอนแก่น
แล้วก็หลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณปริสุทโธ
บริสุโธ โคราช
นี่แหละครับ
ครับ
5หลวงพ่อนะครับ จังถ้าแพงๆที่สุดเศร้ากันอยู่เท่าไหร่ครับอันดับจังพระอาจารย์ฝันนะสิ
ตอนนี้ถ้าเป็น เหรียญจันทร์ฝันเหรียญทองคำตอนนี้ที่เห็นมาในวงการเหรียญหนึ่งก็22 ล้าน
โอ้
ตอนนี้22 ล้านขอซื้อเขาบ่ขายเด้
เอาว่า
ครับเขาบ่ขาย
อ๋อนี่เป็นแต่ว่าเหรียญเพิ่นก็มีหลายรุ่นหลายนะเนาะการที่ถูกๆก็มีต่ำลงมากก็มีรุ่นใหม่ๆนะแต่ว่านั่นเป็นเหรียญที่แพงที่สุดคือประมาณ22
ครับ ครับ ครับ
ล้านอ้าวถ้า พระรุ่นใหม่
พระรุ่น
5 อันดับของพระรุ่นใหม่
ครับ พระรุ่นใหม่ที่ตอนนี้ที่ถือว่า ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอีสานพร้อมแล้ว
ครับ
กับทั่วประเทศอ่ะ
ครับ
ก็มี เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ก็อันดับหนึ่งก็คือหลวงปู่มหาศิลา
อ๋อหลวงปู่มหาศิลากาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ ครับอันนี้ขายเทน้ำเททาเลยไผมีกัดเป็นเงินเป็นทอง
ครับ
คนรวยย้อนหลวงปู่หลาย
ครับ
เป็นเรื่องที่แปลกเรื่องที่อัศจรรย์
อ๋อ
หลวงปู่มหาศิลา
ครับ
อีกองค์หนึ่งก็หลวงปู่เวิร์น
หลวงปู่เวิร์น
ครับหลวงปู่เวิร์นอยู่กาฬสินธุ์กัน
อยู่กาฬสินธุ์
องค์นี้เป็นพระที่เรียบง่ายปฏิบัติดีแล้วก็มีองค์หนึ่งก็หลวงปู่มหาตุม
อยู่จังหวัดไหน
อยู่จังหวัดมหาสารคาม
มหาสารคาม
องค์นี้ ก็น่าที่90 ปีแล้ว
ครับ
อายุเรา90 ปีเป็นพระเก่าอยู่ขอนแก่นเก่งองค์นี้
ครับ
ลึก
ครับ
องค์นี้เก่งวิชาแล้วก็มีหลวงพระอาจารย์สุริยัน
ครับ
กับพระอาจารย์สุริยันที่วังน้ำเย็นสารคาม
ครับ
องค์นี้ก็เก่งบารมีหลาย
ครับ
และอีกองค์หนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือหลวงพ่ออุดลอยู่กาฬสินธุ์อยู่อำเภอลองคำ
ครับ
องค์นี้เป็นพระที่มีวิชา
อ๋อ
สรรพวิชาที่เราเรียนมาสายหลวงปู่ท่องมาเนี่ยถือว่าสำเร็จ
ครับ
แล้วก็เก่งอีหลี
ครับ
แล้วก็เป็นพระที่บ่คุยเงียบ
เงียบผู้ใดนับถือทั้งนี้นะครับแล้วก็สนใจที่จะหาพระเครื่องไปบูชามาเบิงมาเลือกได้นะครับเสื้อโตเพิ่นรับประกันว่าทั้งเบิดเนี่ยคนที่มาเป็นพระแท้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เสี่ยโตครับ เกิดมาเพิ่งเห็นบ่ล่ะ
22
งามอีหลี
อ๋อ
งามอีหลีพระที่ว่าแพงๆนี่ครับ
ค่ะ
โอ้ทั้งศิลปะทั้งอย่างเอาละ
มูลค่าสูงแต่ก็บ่ยอมขายกันนี่เนาะ
เดี๋ย วค่อยไปหาเบิ่งเด้อ
ค่ะ บ้านนี้อ้ายอยู่จังหวัดเลยอ่ะ
ครับ
เขาปลูกแมคคาเดเมีย
ครับ
ซึ่งมันเป็นแหล่งที่ยิ่งใหญ่หมอแพทย์กับห้องก็หูตอนที่อยู่ตุ้มโฮมได้นี่
ครับ ครับ
บ่คิดว่าประเทศไทยนี่บ่เป็นแหล่งแมคคาเดเมียแล้วอยู่เลยพี่น้อง
ครับ
เนาะ รอบนี้นะคะจังหวัดเลยเขาขยายพื้นที่ปลูกต้นแมคคาเดเมียบักทัวนี่แหละค่ะพันไร่ส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีพร้อมรอบนี้นะคะเพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อเพิ่มมูลค่าของการเกษตรไปเบิ่งกันเลยค่ะอยู่ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรตำบลสารตมพี่น้องอยู่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยได้เปิดโตโครงการส่งเสริมการผลิตและการตลาดมะคาเดเมียเพิ่นว่าเด้
ครับ ครับ อืม อืม อืม
เพื่อเพิ่มมูลค่ากับให้สินค้าการเกษตรและก็สร้างรายได้ให้ยั่งยืนเนาะโดยพันธุ์แนะนำสำหรับการปลูกมันก็จะมีหลายพันธุ์เนาะอย่างเช่นพันธุ์344
อืม
741
508
508 และ
ครับ ครับ
660ซึ่งเหมาะกับพื้นที่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ700ถึง800 เมตรซึ่งมันสามารถกระจายตัวได้หลายอำเภอไอ
โอ้ ครับ
โครงการนี้เนี่ยยังมุ่งเน้นการใส่เทคโนโลยีเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมโดยการใส่สารชีวพันธุ์ในการควบคุมโรคพืชเนาะแล้วก็
ครับ
ใส่อันนี้ไอไตรโค
อันนี้เป็นแตนเบียนแตนเบียนมันเป็นแตนเบียนเป็นตัวแตนชนิดหนึ่งคำว่าเบียนหมายถึงว่ามันไปเบียดเบียน
แตนเบียน เบียดเบียน
ไอ้พวกศัตรูพืช
อ๋อเชื้อรา
ใครมันเป็นไตรโคแกรมมาน้ำบาดนี่
โอ้โอเค
มันก็จะคุ้มแห่งดีขึ้น
ไปคุ้มเชื้อราว่างั้นเถอะเพื่อป้องกันหนอนเจาะผลบักแมคคาเดเมียนะพี่น้อง
ครับ
ซึ่งในปี 2567 ฮอด 68 นี่เพิ่นมีแผนสิขยายพื้นที่ปลูกต้นมะคาเดเมียนี่แหละค่ะเพิ่มขึ้นบ่ต่ำกว่า1,000
ครับ อืม ครับ
ไร่รายได้เกษตรกรสิเพิ่มเป็น 160,000 บาทถึง 180,000 บาทต่อไร่ไอ
โอ้โห
คาดว่าเงินหมุนเวียนในธุรกิจนี้มากถึง 1,749 ล้านบาท
ไผที่คิดว่าแต่กี้แต่ก่อนคนไทยปลูกบ่เป็นดอก
แม่นค่ะ
พอมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ฮู้ว่าโอ้โห
มันก็เฮ็ดได้หลายอย่างเห็นบ่คะไอ้
แน่นอนแน่นอนครับ เมืองเลยของเฮานี่แหละครับพืชเศรษฐกิจ
เนาะ
บ่แม่นปลูกอ้อยปลูกมันสมัยก่อนได้พี่น้อง
เนาะ นอกจากเที่ยวก็ยังว่าเป็นพืชเศรษฐกิจ้นี่แหละเนาะ
แมคคาเดเมีย โอ พันกว่าล้านครับนะ
ค่ะเอาละช่วงหน้าหมอแพทย์สิไปอยู่กับช่วงดูดีมีแฮงค่ะหมอแพทย์เนาะหมอแพทย์สิพามาเลือกกินอาหารหลีกเลี่ยงได้ก็เลี่ยง
เอา ครับ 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 อืม
กินหน่อยๆได้โดนๆเถื่อเพื่อเลี่ยงการเป็นมะเร็ง
ครับ ครับโอเคครับ
มาเด้อมาตุ้มโฮม
ครับก็สู่ช่วงสุดท้ายของตุ้มโฮมมาอีกแล้วครับ
หอม
มีอาหารการกินมาอยู่กับโต๊ะของตุ้มโฮมอีก
หอมเตะดัง หอมมากเลยอ่ะหอมตลอดเลยอ่ะ
หมอแพทย์มีอย่าง มาแนะนำหรือมาเตือนมือนี่เอา
เอาสี่ก่อนดีกว่า
ครับ
คือต้องบอกว่ามีคนถามหลายหมอแพทย์มาตอบเป็นตอนเลยละกัน
ครับ อ่า
เป็นย่านเป็นมะเร็งอย่ากินอีหยังห้ามอีหยังสินะคะ
หลายครับ
ทุกคนฟังดีๆกินได้ค่ะก่อนบ่แม่นว่าห้ามซื้อกินนะนี่
ครับ อ่า อ่า
แต่ว่าให้ทู่ยังมีสติกินได้แบบใดปานใดดีแบบนี้ดีกว่าน้อยเนาะ
อ่าอ่าอ่า
บ่แม่นว่าที่บ่ให้กินหมูปิ้งมันเป็นไปบ่ได้
อืมอืม
อะเริ่มต้นก่อนอาหารนั่งต่อไปนี่เนี่ยหมายถึงว่าให้กินหลายๆกินประจำทุกมื้อทุกเว้นเนี่ยมันจะกระตุ้นการเกิดมะเร็งได้แค่นั้นเอง
อ่า ก็กินสลับกันไปมันก็ไม่มีปัญหาครับ
กินสลับกันไปอ่ะอันแรกก็เนื้อสัตว์แปรรูป
อืม
เนื้อสัตว์แปรรูปอย่างเช่นอันนี้
ใส่กรอก
ใส่กรอกแฮมโบโลนาหรือแม้กระทั่งใส่กรอกบ้านเฮาอะไร
อ่า อืมก็ถือว่าเป็นการแปรรูปเบิด
เขาสิ แมนซึ่งเขาว่าหมายถึงว่ามันมีสารไนเตรตไนไตรซึ่งมันเป็นก่อมะเร็งแค่นั้นเอง
อ่า ครับครับ
ซึ่งเฮาก็บ่กินคู่มือตัว
โดนกินเที่ยนึง
เดือนนึงก็บ่ได้เทื่อนึงเนาะอันนี้ก็บ่ต้องซีเรียสเนาะอันที่สอง
กิน กินสลับกันไป
ถ้าหมูอันนี้หมูปิ้งนี่เห็นอันดำๆหมอแพทย์เคยบอกในตอนหนึ่งมันจะมีสารก่อมะเร็ง
หมูปิ้ง เนี่ย มันจะมีดำๆอยู่นี้ อ่า อ่าอ่า
PAS อะไรบ้างค่ะสร้างมันเถาะนะซึ่ง เฮ็ดจังไหนดีตัดอ
ตัดออกถ้าตัดออกถ้ามัน
อกกระซอยได้
ขอให้บ่มีหม่องใหม่ๆมันก็มีปัญหา
แม่ตัดออกอะไรที่สองก็คือพยายาม
อ่า
กินหมูที่มันบ่หมูหรือเนื้อที่มันบ่มันเพราะว่ามันจะ
อ่า อ่า
สารก่อมะเร็งมันเกิดจากมันหมูเนี่ยบัดเทือมันถือไฟ
อ่า
มันสิฟูลงไปแล้วมันต้องพ่นควันขึ้นมาซึ่งกระบวนการนั่นแหละมันจะเกิดมะเร็งแค่นั้นเอง
อ่า อืม จังอันนี้ก็มีใหม่นิดหน่อย
แมนก็คือตัดเลาะ
แต่ว่า คนก็จะบอกว่าถ้ามันบ่ใหม่มันบ่แซ่บ
มันบอกแค่ เลยพี่น้องเอาเจอกันกลางทางตัดออกแล้วก็อย่ากินดู
<laughs> ก็ตัดออกไป เอาตัดออกไป อันนี้เด้บัดยังว่าปัน
อย่ากินดูแล้วนี่บอกก่อนอันนี้ไออันนี้บ้านเฮาทุกบ้านมีแล้วหมอแพทย์อยากเตือน
อันนี้ บักทั่วดิน
บักทั่วดิน
บักทั่วดินเด้อบ่แม่นว่าบักทั่วลิสงเด้อบักทั่วดิน
บักทั่วดินชื่อได้แล้ว
อ่า
อันนี้หมายถึงว่าบักทั่วปนที่เฮามากินมันปนบ่ทันพี่น้องได้มาเป็นเม็ดคือกันมันสิเป็นเม็ดหรือมันสิเป็นผงกระซาง
อ่า มันมีลักษณะนี่มันคล้ายๆกับมันได้ขึ้นเชื้อรา
อ้าย เชื้อราดำอะฟลาท็อกซินพี่น้องนี่ฮอดบักพริกผงหรือบักพริกป่นเนี่ยนะคะซึ่งทั้งสองเนี่ย
อ่า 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 อ่า
เขาอาจจะบ่เห็นเชื้อราโดยตาหมอแพทย์สิบอกว่าถั่วลิสงป่นหรือว่าบักพริกป่นที่มันอาจจะอยู่ในการในบ้านเฮาหรือร้านปรุงต่างๆให้พิจารณาให้มันใหม่ให้มันสด
อืมอืม อืม อ่า เอาให้ชัดเจนนะหมอพี่เดี๋ยวคนที่สับสนโดยตัวมันเองของถั่วลิสงนี่บ่มีปัญหานะครับมีประโยชน์ด้วยซ้ำไป
มันบ่เป็นหยัง แมน
นะครับมีเป็นแหล่งโปรตีนถั่วนี่ดีทุกอย่างแม้กระทั่งพริกนี่ก็กินได้เพียงแต่ว่าการเก็บ
แมน แมน เก็บให้มัน
เท่านั้นเอง
เกิดเชื้อรา
ว่าไม่ได้ติดเชื้อรามา
แมนให้มันใหม่มันสดและอย่าชื้น
บ่มีปัญหา
เชื้อรานี่อะฟลาท็อกซินเกิดมะเร็งตับไอ
นี่ อ่า
มันต้องผ่านความร้อน
อืม
260 องศาจังตายเพราะฉะนั้นมันบ่ตายไง
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นให้ไหม
เอาแล้วนี่ได้บาทนี่
อันนี้คือกันอันนี้หมอแพทย์ไปจัดการคั่วยาหมอแพทย์ประจำเลย
มัน จะมีปัญหาจังไงเพราะว่าคนมีแต่แนะนำว่าให้กินกับกระเทียมกินหอมมีประโยชน์
ดี
แม่นบ่ล่ะ
สองอันนี้ต้านมะเร็ง
ต้านมะเร็งด้วยซ้ำไป
สองอันนี้ต้านมะเร็งแต่ไอ้ต้องกินแบบบ่มีราดำเป็นจุด
อ๋อเขาต้องเปิดเบิ้งอะนะ
สำคัญห้อยไว้เนี่ย เขาต้องตีเบิงว่ามันมีดำๆบ่อุ้ยเขาคืออาหารแต่อันดีๆบ่มีดำเลย
อ่าอ่า อ่า อ่า
เห็นบ่ก็คือพี่น้องถ้ามันเกิดเห็นสีดำเนี่ยล่ะค่ะอะฟลาท็อกซินหรือ
อ่า อ่า
ราดำที่ก่อเกิดมะเร็งตับ
อันนี้ ก็คือการเพื่อบ่ให้สับสนทุบ่ว่าจะเป็นกระเทียมหรือหอมแดงมีประโยชน์นะครับ
ค่ะ แมน
เป็นยาพร้อม
แมน
แต่ว่าสำคัญอยู่ที่ยากินหมองมันมีเชื้อราดำขึ้น
ถ้ามีเอาอาจจะแปลว่าเซตนี้อาจจะเชื้อราแล้วก็ไปซื้ออันใหม่
อ่า
มากิน
อ่ะ
และกินผักผลไม้หลายๆกินหลากหลายมันก็จะต้านมะเร็งกระเทียมกับต้านมะเร็งเนาะ
อ่า อ่ะ ครับอ่ะก่อนที่จบรายการไปส่วนคนฮักกาแฟ
โอเค
และสายคาเฟ่บ่ควรพลาดนะครับงานนี้อยู่ชุมพรครับ
ค่ะ ค่ะ
ชื่อว่างานชุมพรโรบัสต้าคอฟฟี่เฟส
โอ้ เป็นตาหอมแท้
2025 นะครับเป็นงานเทศกาลกาแฟเพิ่นจัดขึ้นยิ่งใหญ่เลยแหละครับไปสัมผัสประสบการณ์ไปกินกาแฟของเพิ่นนะครับและแท้
ค่ะ
100% จากแหล่งผลิตโดยตรงชุมพรนี้ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนโรบัสต้าเพิ่นสิดังเรื่องสายพันธุ์โรบัสต้า
ฮะ โอ้เป็นตาหอม
นะครับงานก็มีตั้งแต่ 14 ถึง 16 มีนานะครับเข้าชมฟรีอยู่สวนอาภากรเกียรติวงศ์อยู่จังหวัดชุมพรครับ
ค่ะ เอาละถึงตอนที่ทุกคนรอคอย
ครับ
คือคลิปผู้ใดสิได้ออกมือนี่ค่ะเป็นของน้องข้าวกล้าเด็กชายณนงคศิลป์มุทุสิทธิ์นะพี่น้องมาจากเชียงรายไปเบิ่งความน่ารักกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ ผมน้องข้าวกล้าครับ มาจากโรงเรียนบ้านเชียงรายครับ มาโซเลมาล้อมวงคุยกันหมู่เฮาชาวอีสาน มาเด้อมาตุ้มโฮม
โอ้โห
ขอบคุณครับ
แต่งตัวถูกต้อง
ถูกต้องค่ะ
มีผ้าขาวมามีหมวกมีเสื้อคล้ายๆเสื้อหมอห้อมข้างหลังเป็นต้นบักม่วง
แต่งตัวถูกต้องบักต้องบักม่วง
มีกำลังออกดอก
มีดอกพร้อม
เกษตรกรน้อยใหญ่ขึ้นเจริญแน่นอนครับ
แมนค่ะ
น้องอ่ะ ถ้าอยู่บ้านได้เสื้อเวอร์ชันที่3แบบนี้
เอาละ แมนบอค่ะโชว์เวอร์ชัน3ในไอ
นะเวอร์ชันที่3สีสดใส
เวอร์ชันใหม่ได้อพี่น้อง
สีสดใสครับ
ค่ะ
ใส่ไปเล่นสงกรานต์หรือยังนี่โอ้
โอ้เท่
มวนครับ
เอาละ
มื้อนี้เบิดเวลาตุ้มโฮมครับ
ค่ะเฮาสองคนลาไปก่อนพอกันมื้อหน้าสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ตุ้มโฮมไอ้ตุ้มโฮม ตุ้มโฮมตุ้มโฮมตุ้มโฮมละเสียงดังละตุ้มตุ้มเข้ามาตุ้มโฮมมาชมความงามวิถีแห่งอีสาน